สวัสดีครับผม PKNook ฮะพบกันอีกแล้วคลิปนี้ คลิปนี้มีคำถามมาอีกอะเขาว่าถ้าเงินเดือน ห้าหมื่น จะอยู่ที่ไทยหรือจะมานอร์เวย์ดี เออ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเคยพูดทุกครั้งว่ามันมีไม่มีประเทศไหนที่ perfect ที่สุดในโลกใช่ปะผมก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเอาแบบไม่อวยเลย ไม่เข้าข้างใครเลยแบบผมเป็นกลางแบบกกตเลยอะว่าถ้าเงินเดือนขนาดเนี้ยควรจะอยู่ที่ไหนเอาแค่ค่าเงินอย่างเดียวนะวัดกันที่ค่าเงินอย่างเดียวเลยนะโอเคฮะติดตามได้ในคลิปนี้นะฮะ PKNook ฮะ เอาละฮะเดี๋ยวผมมาอธิบายค่าแรงขั้นต่ำกันนะฮะที่นี่ค่าแรงขั้นต่ำมันไม่มีฮะแต่ผมเลยเอาไอ้นี่มาอิงไว้ก็คืออยู่ที่ชั่วโมงละห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะฮะผมคำนวณให้เลยว่าเดือนนึงน่าจะได้ยี่สิบวันนะประมาณ แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะฮะต่อเดือนส่วนของไทยนั้นค่าแรงตกวันนะฮะไม่ชั่วโมงวันละสามร้อยสามสิบหกบาทตีเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ ฉะนั้น ผมก็เลยไม่แฟร์กับทางไทยเท่าไหร่ผมจะให้เงินไทยไปเลย ห้าหมื่น อ่า ห้าหมื่น ไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ ส่วนอ่านอร์เวย์ผมมีข้อมูลอ่าเกี่ยวกับการเงินอยู่นะฮะว่าค่าแรงเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน โครนนะฮะตอนนี้อยู่ที่โครนละ สามจุดสี่ บาทนะฮะเดี๋ยวผมแปลเป็นเงินไทยให้แป๊บหนึ่งนะฮะ พอแปลงเป็นเงินไทยนะฮะก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะฮะแต่ผมอ่ะให้เสียภาษีด้วยอ่ะผมมีตารางเสียภาษีอยู่เสียไปปุ๊บเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทอ่ะทีนี้เหลือเงินเท่าไหร่ฮะผมกกตไงเพื่อความแฟร์มันจะได้ใกล้เคียงกันนะฮะเหลือเงิน หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย บาทโอเคเรามาวัดกันต่อไปฮะ ก็ค่าที่พักที่อยู่อาศัยในนอร์เวย์นะฮะผมว่า เจ็ดพันห้าร้อย โครนเนี่ยเยอะมันยังหาไม่ได้แล้วนะฮะผมตีว่าเอาง่ายๆรวมๆค่าน้ำค่าไฟไปเลยกันว่า สามหมื่น ต่อเดือนอ่ะ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะฮะตีเป็นเงินไทยให้ สามหมื่น บาทต่อเดือนสำหรับที่อยู่นอร์เวย์นะฮะส่วนของไทยเลือกได้เลยฮะตามสบายในกรุงเทพคอนโดอย่างดีเลยอ่ะ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น แล้วแต่เลยแต่ในเคสนี้เพื่อความแฟร์นะฮะผมให้ เราคนไทยเราอยู่บ้านเรามีบ้านอยู่บ้านพ่อบ้านแม่หรือว่าบ้านมรดกฉะนั้นค่าที่พักเราไม่เสียฮะฟรี อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่แฟร์งั้นเสียค่าน้ำค่าไฟเดือนละสัก สามพัน เลยแล้วกันอ่ะใช้ไฟเปิดแอร์เต็มที่นะ สามพัน อ่ะอยู่ที่ไทยนะฮะเสียค่าที่พักประมาณ สามพัน นะฮะ ต่อไปนะฮะผมเอาหลักๆก่อนค่าเดินทางนะฮะที่เนี่ยผมเสียประมาณอาตีว่าประมาณโซนนะฮะเป็นตั๋วโซนต่อเดือนนะฮะประมาณพันโครนก็ประมาณ สามพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนแต่เหมานะฮะกี่รอบก็ได้ขึ้นรถไฟรถเมล์เรือยนต์เครื่องอะไรเครื่องไม่มีเครื่องบินขึ้นได้ทุกอย่างนะฮะในหนึ่งโซนที่เราเขาจะมีระบุว่าหนึ่งโซนถึงตรงไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือเราสามารถขึ้นได้หมดเลยจะกี่รอบก็ได้จะไปกลับกี่รอบก็ได้โดยเหมาที่ สามพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนนะฮะ ก็คุ้มอยู่นะสำหรับผมคือคุ้มสำหรับคนไปทำงานทุกวันเนี่ยนั่งรถบัสรถเมล์ไปทุกวันเนี่ยอยากอ่านั่งกี่รอบก็ได้นะฮะส่วนไทยเราไปดูกันผมเอาในเมืองแล้วกันกรุงเทพเนี่ยฮะง่ายดีสะดวกดีในการคิดของผมนะป่าบางนาไปทองหล่อเนี่ยใช้อยู่ที่เท่าไหร่ต่อเที่ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะผมก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนานโอ้สี่สิบสามเลยเหรอสี่สิบสามบาทต่อเที่ยวเดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึงนะฮะตก อ่าเดือนหนึ่งตึ๊ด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  หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะฮะสำหรับไปทำงานไปกลับนะฮะ ถ้าเราบอกไปเที่ยวด้วยอะไรด้วยค่านั่นค่านี่ผมว่า สามพัน เต็มที่อะค่าเดินทางในกรุงเทพผมให้ สามพัน เลยอะแต่เดี๋ยว สูตรกกตผมคือบ้านใกล้ บ้านใกล้เดินไปทำงานได้โอเคคนมีคอนโดใกล้เราไปทำงานได้หรือบ้านอยู่ใกล้ๆทำงานได้เดินไปฟรีค่านี้ค่าเดินทางไม่เสียนะฮะรถยืมพ่อเอายืมแม่เอาโอเคนะฮะ เอาละฮะค่ากินผมว่ายังไงไทยก็ได้เปรียบอยู่แล้วอยู่ไทยกินสบายฮะผมให้ตีมื้อละร้อยเลยอะกินสามมื้อต่อวันอะซื้อกินไม่ต้องกับข้าวเองอะสามร้อย เดือนนึงก็ เก้าพัน เองเห็นไหมสบายจะตายมีกินเอ้าอ่ะฮะมือหมูกระทะด้วยเหรอกาแฟสตาร์บัคเหรอ อะไรอ่ะ อ่า หมื่นห้าแล้วกันอ่ะผมตีให้หมื่นห้าต่อเดือนแล้วกันนะฮะแต่สูตรกกตผมอยู่บ้านแม่อยู่บ้านพ่อมีกับข้าวกินทุกวันสบายสามมื้อไม่ให้แน่นอนฉะนั้นเอาไปค่ากินหมูกระทะอย่างเดียวแล้วกันอ่ะห้าพันแล้วกันฮะค่ากินต่อเดือน มาทางฝั่งนอร์เวย์บ้างฮะถ้าคุณซื้อกินเหมือนกันละฮะมื้อละร้อยเหมือนกัน เจ๊งฮะล้มละลายฉะนั้นส่วนใหญ่จะซื้อกับข้าวมาทำกินเองนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูราคาของวัตถุดิบหลักๆนะฮะว่าประมาณเนี้ยถ้าเทียบเป็นราคาบาทแล้วฮะที่นี่เขาขายเป็นโคแต่ผมจะตีเป็นบาทให้ดูนะฮะว่าของพวกเนี้ยถ้าเป็นที่เนี่ยขายเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วไปไวๆกันเลยนะฮะเทียบกันเอานะฮะ โอเคฮะผมก็ให้มาดูราคาคร่าวๆก่อนนะฮะในราคาที่ผมแปลงเป็นเงินไทยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราหมดไปเท่าไหร่แล้วกับเงินที่เรามีตั้งไว้แล้วของนอร์เวย์กับไทยนะฮะเดี๋ยวเรามาบวกลบคูณหารกันว่าตอนนี้เราเหลือเท่าไหร่ค่ากินนอร์เวย์เอาเอาของผมนะคนเดียวอ่ะผมใช้ไม่เกินหมื่นอ่ะผมถือว่าหมื่นหมื่นบาทนะฮะจริงๆผมใช้หมื่นหนึ่งจริงๆก็เฉลี่ยประมาณหมื่นหนึ่งต่อเดือนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคิดกันว่าตอนเนี้ยเราเหลือเงินเท่าไหร่หักลบกันแล้วนะฮะ เราก็มาสรุปกันนะฮะว่ารายรับทั้งหมดลบกับค่าพวกนี้คร่าวๆนะฮะอันนี้คร่าวๆเหลือเท่าไหร่นะฮะต่อเดือนอันนี้เราคิดไปต่อเดือนนะฮะลบค่าใช้จ่ายทั้งหมด นอร์เวย์เหลือ หกหมื่นห้าพัน บาทไทยเหลือ สี่หมื่นสองพัน บาท ไม่จริง อุ้ยไม่ได้กกตช่วยแล้วทำไมนอร์เวย์เหลือเยอะกว่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมหาอะไรมาหักนอร์เวย์ก่อนนะฮะมันต้องมีค่าอะไรแพงๆสิเดี๋ยวผมหาก่อนนะฮะ เป็นไงฮะ การเปรียบเทียบ ของผมเจ๋งป่ะ เปรียบเทียบค่าครองชีพระหว่างนอร์เวย์กับไทยโดยใช้สูตรกกตของผมนะฮะ มีนะคิดอย่างนี้มีเงินเดือนก็ประมาณ ห้าหมื่น ไม่มีภาระค่าบ้าน ไม่มีลูก ไม่มีอะไรเลย คือสบายๆใช้ชีวิตสบายๆนะฮะ แต่จะมีสักกี่คนที่จะอยู่แบบนั้นได้ใช่ไหมมันไม่เยอะแน่นอนไปกี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่าที่อยู่แบบนั้น ขนาดบางคนได้เงินเดือนระดับนี้เขามีครอบครัวนะฮะ มีลูก มีบ้านต้องจ่าย มีค่ารถต้องจ่ายอีก อ่ะ ผมยังไม่ได้พูดค่ารถเลย นั่นก็คือผมสมมุติในเคสนี้เฉยๆว่าถ้าเงินเดือนนี้ไม่มีภาระรถบ้านลูกอะไรเลย มันอยู่ได้สบายฮะที่ไทยไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรเลย แต่ ที่ผมจะเสริมเข้าไปในนี้นะฮะ เดี๋ยวมาฟังที่ผมจะเสริมเข้าไปกันนะฮะ อ่ะครับ สิ่งที่ผมจะเสริมเข้าไปก็คือภาษีที่เราเสียไปนี่แหละฮะ อย่างที่ไทยเราได้เงิน ห้าหมื่น ก็จริงเราเสียภาษีอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่สิ่งที่ return กลับมา มันได้อะไรบ้างมันก็คงมีแหละ แต่ผมจะเปรียบเทียบว่าที่เนี่ยมันเสียภาษีเยอะก็จริง ได้รับรายได้เยอะเสียภาษีเยอะ แต่สิ่งที่ return กลับมา มันได้ทุกคนฮะ มันไม่ใช่ว่าอย่างบ้านเราใครจะได้บำนาญนี่ก็ต้องเป็นราชการอย่างเดียวใช่ไหมเอ่อหรือว่าเป็นอะไรอาชีพที่เกี่ยวกับราชการจะได้เงินบำเหน็จบำนาญ แต่ที่นี่มันได้ทุกคนไงฮะ ทุกคนที่ทำงานมีโอกาสได้เงิน return หมด แล้วเงินที่เขาใช้เขาไม่ได้ใช้ภาษีเราไปแค่จำเพาะจำกลุ่มยังไงเขาเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันแชร์แชร์ไปค่าเทอมลูกเอ่ยสวัสดิการเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาจะแชร์เฉลี่ยเฉลี่ยกัน แต่บ้านเราอ่ะภาษีเก็บไปอ่ะ บางกลุ่มได้ ผมยังเจ็บใจอยู่เลยนะว่าภาษีคนจนเนี่ย อะไรนะไม่ใช่บัตรบัตรคนจนอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจแหละคือค่าให้คนจนมันก็ดี แต่ว่าทุกนโยบายอ่ะมันควรแฟร์กับทุกคน มันไม่ได้ว่าเฉพาะกลุ่มนี้อุ้มกลุ่มนี้อ่ะกลุ่มนี้ไม่มีตังค์เอากุ้ม แล้วคนเสียภาษีอย่างคนชั้นกลางเนี่ยพวกผมอย่างเงี้ยเสียภาษีแบบหนักมาก แต่ไม่เคยได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรกลับมาเลย มันก็เหมือนว่าเสียภาษีเพื่อจะไปช่วยคนอื่นไม่เป็นไรหรอกแต่ ช่วยเราบ้างไหมเออนิดนึงก็ยังดีประมาณนี้ฮะความหมายของผมก็คือ แล้วก็อีกอย่างความแฟร์ของที่นี่ก็คือเขาให้เขาให้พอๆกันหมดเขาไม่ได้มีแบบเอ้ยเองรวยเองอย่างจนคือ คือให้เหมือนเหมือนกัน อาจจะมีเคสบางเคสอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ที่ผมรู้มาคือมันค่อนข้างจะเสมอภาคกัน แล้วอย่างที่ไทยเนี่ยอะสมมติเคสง่ายๆเลยนะเคสง่ายๆประกันสังคมอย่างเงี้ยเราจ่ายไป เราได้คืนเป็นอะไรอะเป็น คล้ายๆเป็นบำนาญหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้คืนเป็นก้อน แล้วมันได้คืนเดือนเท่าไหร่เอง แล้วภาษีคนชราเงินคืนคนชราเดือนละไม่กี่ร้อยเองถามว่าถ้าตอนนี้นั้นเราไม่มีตังค์เก็บอ่ะ ตายเลยนะ คืออายุ หกสิบเจ็ดสิบ มาทำงานนี่ก็ไม่ไหวเลยนะ ไม่มีจะกินเลยประมาณนั้น แล้วคนที่ได้เงินเดือน ห้าหมื่น ระดับตอนนี้แล้วจะเก็บเพื่ออยู่จนเกษียณเนี่ย มันต้องเก็บเท่าไหร่ ค่าเงินเฟ้อตอนนั้นมันถึงเท่าไหร่แล้ว ค่ารักษาพยาบาลตอนนั้นเท่าไหร่แล้ว เราจะไหวที่จะจ่ายกันไหม แต่ทีเนี้ยคุณจ่ายไป คือชีวิตคุณ จบเลย คือคุณอยู่ได้ยาวๆเลย คือไม่ต้องห่วงเลยว่า อ่า คุณจะป่วยจะไม่มีเงินตอนเกษียณ คือเขาเหมือนเขาเก็บให้เราแล้ว อือฮะ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลก็คือคุณจะเจ็บป่วยหนักยังไงเขาก็ดูแลคุณอยู่แล้ว อันนี้แหละข้อแตกต่างระหว่างไทยกับนอร์เวย์นะ ถ้าไม่นับเรื่องเงินนะ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ให้ดูต้นแอปเปิลเอ้ย แอปเปิลคุณยายเขาออกแล้ว ก็เป็นไงฮะ ท้ายคลิปละ เดี๋ยวผมก็สสรุปให้แล้วกันว่า มันอยู่ที่คนฮะ อยากอยู่ที่ไหนก็อยู่ไปเถอะ สบายใจที่ไหนก็อยู่ไปเถอะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ประเทศนี้แล้วจะมีความสุขไม่มีอ่ะ ความสุขมันอยู่ที่ตัวเราแหละ อยู่ที่ไทยก็มีความสุข อยู่ที่นอร์เวย์ก็มีความสุข มันอยู่ที่บริบทของแต่ละคนเนาะว่าจะเลือกอยู่ยังไง โอเคฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ PKNook ครับ เดี๋ยวมีคลิปเลยมาอีก เดี๋ยวผมแนะนำไปนะครับ สวัสดีครับ